ครับสวัสดีครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาท่านรอง ท่านผู้บริหารสถานศึกษาตลอดจนบุคลากรทางการศึกษา รวมไปถึงเพื่อนครูและนักเรียนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันพุธหนึ่งที่เราได้ต้องมาพบกันทุกวันพุธ เพื่อที่จะนำเอาข่าวความเคลื่อนไหวหรือข้อห่วงใยจากสพฐ.มานำเรียนให้กับทุกท่านได้ทราบ ในวันพุธนี้ก็คงมีประเด็นสืบเนื่องจากพุธที่ผ่านมานะครับว่า ผมได้มีโอกาสได้นำเรียนท่านว่าในห้วงเวลาในเดือนมีนาคมนี้ จะเป็นช่วงนะครับ ของการที่เราจะวัดและประเมินผล อาการเรียนของนักเรียน ก็จะมีการสอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นสอบ โอเน็ต สอบ NT รวมไปถึงสอบปลายภาคปลายปีนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในวันเสาร์เราก็จะมีการสอบ เพื่อเข้าเรียนต่อ ทั้งในระดับม.1 และก็ม.4 ส่วนม.4 นั้นก็คือโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับ ซึ่งจะรับนักเรียนเฉพาะม.4 ส่วนโรงเรียนอื่นที่เป็นโรงเรียนแข่งขันสูงหรือโรงเรียนที่มีการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนพิเศษนะครับก็จะมีการ สอบคัดเลือกในชั้นม.1 ซึ่งการดำเนินงานนะครับก็ เราเท่าที่ได้รับทราบจากการรายงานของท่านผู้อำนวยการ เขตพื้นที่รวมทั้งคณะท่านรองที่ออกติดตาม รวมไปถึงท่านผู้ช่วยหรือผู้ตรวจนะครับที่ได้ออกลงพื้นที่ ก็ทราบว่าการดำเนินการสอบนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีหลายโรงเรียนได้ประกาศผลการสอบไปแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งบุคคลที่มีความสมหวังและก็มีข้อ ไม่ได้สมหวังนะครับคือจำนวนเข้าเรียนนั้นมีข้อจำกัด ก็อยากจะเรียนว่าน้องๆที่ผิดหวังจากการสอบเข้าเรียนห้องพิเศษ เราก็ยังมีโอกาสในการที่จะไปสอบใน ห้องเรียน ปกตินะครับ สำหรับน้องๆม.1 ส่วนน้องๆม.4 ที่สอบเตรียมอุดมไม่ได้เราก็ยังมีโรงเรียนแข่งขันสูง ที่จะต้องเปิดโอกาสให้นักเรียนนั้นได้มีโอกาสได้สอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นำเรียนว่า รวมถึงโรงเรียนทั่วๆไปก็จะยังเปิดโอกาสให้น้องๆ กล่าวโดยสรุปก็คือนะครับจากการติดตามน้องเข้าเรียนอนุบาล ป.1 นะครับม.1 ม.4 ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณท่านคณะกรรมการสถานศึกษา ขอบคุณท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนและคณะครูรวมไปถึงผู้ปกครอง ที่ได้ร่วมมือกันในการดำเนินการนะครับให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเป็นที่พึงพอใจนะครับ อย่างไรก็ตามสพฐ.ก็ยังยืนยันว่าสพฐ.มีที่เรียน พร้อมที่จะให้น้องๆนะครับได้เข้าเรียนทุกคนนะครับ ส่วนเรื่องที่2ก็คือพอเรามีการสอบนะครับมีการ ส่งต่อนักเรียนสมัครเรียนแล้ว ในห้วงเวลานี้เราก็จะมี กิจกรรมที่ทำ แบบปภ.ต่างๆอยู่ในโรงเรียน น้องๆนักเรียนส่วนหนึ่งก็จะไม่ได้มาโรงเรียน นะครับแล้วก็จะใกล้สู่ห้วงเวลาที่ปิดภาคเรียน ก็มีความห่วงใยสำหรับความปลอดภัยของน้องๆนักเรียน ซึ่งทุกปีนั้นนะครับ เราจะพบว่าในห้วงเวลาปิดภาคเรียนเนี่ย เราจะพบน้องๆที่โดอากาศก็ร้อนนะครับ เราก็จะมีน้องๆเราไปเล่นน้ำนะครับชวนกันไปเล่นน้ำแล้วก็จะมีการจมน้ำเสียชีวิต อยู่เป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทางโรงเรียนนะครับ ได้มีโอกาสซักซ้อมหรือ ทำแผนในการเผชิญเหตุหรือในการป้องกันในการที่จะทำอย่างไรถ้าหากเขามีความจำเป็น ต้องลงน้ำ แล้วสิ่งที่เขาป้องกันนั้นเขาจะป้องกันได้อย่างไร โดยอาศัยอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ ที่อยู่ในธรรมชาติที่น้องๆสามารถหาได้ ใกล้มือแล้วมีอยู่ในชุมชนมีอยู่ในครอบครัว ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นการป้องกัน ให้นักเรียนนั้นมีความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้น รวมไปถึงแผนในการที่จะช่วยเหลือกรณีที่ไปเผชิญเหตุ ถ้าเพื่อนๆจมน้ำ วิธีช่วยเพื่อนจมน้ำต้องทำอย่างไรใช้อุปกรณ์อะไรในตอนไหนอย่างไรก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับกับน้องๆนักเรียน แล้วอีกต่อมานะครับก็จะมีปัญหาเรื่อง ไฟ นะครับที่จะ เรื่อง อัคคีภัยที่จะเกิดขึ้นในห้วงเวลาปิดภาคเรียน อาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร การใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ก็ขอเรียนว่าโรงเรียนใดนะครับถ้าเราจะมีการปิดภาคเรียน ก็ขอให้ออกแบบในการสำรวจตรวจสอบครุภัณฑ์ ของเราในการที่จะ มีอุปกรณ์อยู่กี่ชิ้นในการที่เราจะถอดปลั๊ก หรือต้องการที่จะป้องกันไม่ให้เกิด ไฟลัดวงจรต่างๆอันนี้ก็อยากให้มีการสำรวจและป้องกันให้อย่างรัดกุม รวมไปถึง การที่จะต้องมีเวรยามในการที่จะมาอยู่ ในระหว่างกลางวันกลางคืนเพื่อดูแลความปลอดภัยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นความห่วงใยจากสพฐ.ที่ ถือโอกาสบอกกล่าวเตือนพี่น้องพวกเราคือต้องการให้เกิดการป้องกันมากกว่าที่จะให้พวกเรานั้นมีการแก้ไขนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องประเด็นสุดท้ายที่ผมนำเรียนกันนี้ก็คือ ในห้วงเวลาที่เราจะปิดภาคเรียนนะครับ ในห้วงนี้ก็จะมีเรื่องการสอบ เข้ามาเกี่ยวข้องในระหว่างที่เราจะต้องดำเนินการโดยมีเป้าหมายก็คือ ในห้วงเวลาเดือน เมษาพฤษภาไปถึงมิถุนาเนี่ย เราก็จะมีการในการที่จะดำเนินการสอบ มากมายหลายอย่างซึ่ง ในห้วงเดือนนี้ก็จะมีการสอบท่าน รองผอ.เขต แล้วก็จะมีการสอบถัดไปน่าจะเป็นการสอบ คุณครูผู้ช่วยนะครับ เพื่อจะให้มีคุณครูไปทดแทนในตำแหน่งที่เกษียณอายุราชการ หรือตำแหน่งว่างที่มีอยู่จากการย้าย นะครับเพื่อให้มีคุณครูได้ทำการเรียนการสอนให้ทันในช่วงเปิดภาคเรียนหรือเปิดภาคเรียนไม่หลายวันก็ควรจะมีคุณครูเข้าไปเติมเข้าไป ซึ่งจะมีการสอบทั้งว16หรือเรียกว่าสอบคัดจากพนักงานราชการลูกจ้างเข้ามาเป็นครูแล้วก็เปิดโอเพ่นทั่วไปนะครับก็จะมีการสอบทั้งสองอย่างนะครับในห่วง 2-3 เดือนที่จะถึงนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยัง น้องๆที่เรียนจบหรือน้องๆที่เป็น พนักงานราชการหรือเป็นครูอัตราจ้างอยู่นะครับก็ขอให้เตรียมตัว ส่วนใหญ่นะครับเราจะพบเรื่องการสอบ แข่งขันกับตัวเองไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ก็อยากให้ท่านได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการที่จะ เราจะเป็นครูนะครับเราต้องถอดบทเรียนและต้องเตรียมตัวให้พร้อม ผมคิดว่าถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจมีความพยายามนะครับเราก็จะประสบความสำเร็จก็ขอเป็นกำลังใจ นอกจากนั้นเราก็จะมีการสอบผอ.โรงเรียน รองผอ.โรงเรียนนะครับในลำดับต่อไปเพื่อให้มีผู้บริหารทดแทนในตำแหน่งว่างที่เกษียณรวมไปถึงตำแหน่งที่จะสอบได้รอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขต เมื่อผอ.ไปเป็นรอง นะครับหรือเกษียณไปท่านรองก็จะมาสอบเป็นผอ.เราก็จะสอบรองทดแทนในตำแหน่งที่ว่างตามลำดับต่อไปก็ขอให้ เชิญประชาสัมพันธ์บอกกล่าวไปยังพี่น้องพวกเราในการที่จะเข้าสู่เส้นทางความก้าวหน้าในสายบริหารได้รับทราบและเตรียมตัวให้พร้อม แต่อย่างไรก็ตามอยากจะเน้นย้ำให้นะท่านรองที่สอบผ่านทั้ง 2,000 กว่าคน นะครับท่านไม่ต้องไปวิ่งเต้นหาใครนะครับให้ท่านเตรียมตัวสอบในภาคขอคอให้พร้อมในการจัดทำเอกสารนะครับให้ตรงกับภาระงานมาตรฐานตำแหน่งนะครับ เราให้ความเป็นธรรมกับทุกคนอย่างเต็มที่เพราะนั้นให้ใช้ความรู้ความสามารถของตนเองที่มีอยู่นะครับไม่ต้องไปเชื่อใครว่าจะอ้างว่าจะช่วยได้นะครับขอให้ท่านได้ช่วยตัวเองเป็นสำคัญและก็เชื่อมั่นในระบบของพวกเราที่เราต้องการให้เกิดธรรมาภิบาลอยู่แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจในพุธนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ